สวัสดีครับ ก็ วันนี้บ่าวหวานจะพา มาพล่ากุ้งนะครับเนาะเพราะว่า ตามที่ เขามาใน YouTube ว่าก็5-6 เดือน7 เดือนแล้วครับบ่ค่อยเห็นมีพล่ากุ้งมาออกมาโชว์เลยครับเนาะในมื้อนี้ก็ บ่าวหวานจะเฮ็ดพล่ากุ้ง แบบภาคกลางนะครับเป็นพล่ากุ้งดิบนะครับ จะเป็นพล่ากุ้งดิบเนาะ ก็ พระเอกเฮาพระเอกกับนางเอกเฮาก็จะขึ้นอยู่กับนี่แหละ ตะไคร้ซอยครับพี่น้องซอยให้ละเอียด เอาแค่โค่นขาวมันนะพี่น้องตะไคร้จักสองสามหัวแล้วแต่น้อยแต่ใหญ่นะครับแล้วก็ หอมแดงพี่น้อง หอมแดง เป็นต้นหอมผักชีฝรั่งนี่ก็คือว่าใส่ให้มันเพิ่มสีสันนะครับแล้วก็สะระแหน่ที่ขาดบ่ได้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวหวานขาดใบมะกรูดไปนะครับ ขาดใบมะกรูดไปแต่ตัวนี้มะเขือเทศบ่เกี่ยวแล้วครับ บ่าวหวานจะเอามาให้มันเป็นสีสันซื่อแล้วก็พริกนะครับเนาะ แล้วก็ นี่น้ำบักนาวพี่น้อง น้ำบักนาว ชูรสน้ำตาลนะครับบ่าวหวานก็ตวงมาแล้วนะครับกับน้ำปลามีแค่นี้แหละครับพล่ากุ้งง่ายๆนะครับเนาะ เดี๋ยว บ่าวหวานลืมทัพพีพี่น้องเดี๋ยวขอตัวแป๊บ ถ้าตามตวงนะครับพี่น้อง ถ้าว่าเบาหวานตวงกุ้งขนาดนี้นะครับเบาหวานก็จะใส่บักนาวไป2 ช้อนโต๊ะ บักนาว2 ช้อนโต๊ะนะครับเนาะ แต่ว่า บ่ได้เอาช้อนโต๊ะมาตวงนะครับเดี๋ยวเบาหวานจะกะให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เนี่ยประมาณเนี่ยพี่น้อง2 ช้อนโต๊ะ น้ำบักนาวมันต้องเยอะกว่า น้ำปลาเสมอนะครับ ถ้าน้ำบักนาว2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาก็ต้องช้อนโต๊ะเครื่อง พี่น้อง แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลชูรสน้ำตาลบ่ว่าจะใส่ ช้อนซ่าหนึ่งแล้วก็ชูรสก็คือกันนะครับ ส่วนผสมมีแค่นี้พี่น้อง เนี่ย เราก็จะมาคนให้น้ำตาลมันละลายพี่น้อง คนให้น้ำตาลมันละลาย ขออนุญาตขามทองนะครับ เด็ดมาแล้วนะครับ สมมุติว่ามันละลายแล้วนะพี่น้องเนาะก็เราจะตามมาเลยนี่ตะไคร้ นี่เรา ต้องไปนวดมันนุ่มก่อนพี่น้อง ตะไคร้กับหอมเนาะ ตะไคร้กับหอมนี่ต้องไปนวดให้มันนุ่มก่อนบ่าวหวานก็สิขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับเนาะนวดให้มันนุ่มนะครับเพราะเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันบ่นุ่มพี่น้อง เนี่ย มันยำเข้าไป อิหยังสิเกิดขึ้นนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง เราต้อง การคำว่าผ้าเนี่ยเขาจะบ่ได้ค่อยจะเน้นเนื้อเท่าไหร่เด้พี่น้องจะเน้นเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าสมุนไพรอ่ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยประมาณเฮ็ด นุ่มแล้วพี่น้อง เขาใส่ พวกนี้เขาเลยแล้วก็เขาใส่น้ำกุ้งไปที่หลังเนาะ ส่วนเนี่ยเขาใส่ไปเลย สะระแหน่นี่ใส่ตบท้ายเพราะว่าสะระแหน่มันเป็นสีเป็นผักที่ว่า มันบอบช้ำง่ายเนาะ คลุกเข้าไปเลยพี่น้อง คลุกเข้าไปพอประมาณนะพี่น้อง น้องมึงเด้อ คลุกเข้าไปพอประมาณนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องโอ้ยสีสันจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันจะมาอย่างไรล่ะบ่าวหวานมาเรียนมา30 ปีแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นเขาใส่กุ้งเขาเข้าไปเลยนะครับ ใส่กุ้งเขาเข้าไปเลยเป็นกุ้งสดนะครับถ้าเป็นกุ้งลวกมันจะ อีกแบบนึงพี่น้อง ต้องใส่พริกแกงต้องใส่ไอ้พริกเผาพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง สีสันจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้องเอ้ย สีสันจี๊ดจ๊าดเลย สูตร ก็เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับสูตรร้านอาหารทั่วๆไปนะครับเนาะแต่ว่า บ่าวหวานเอามะเขือเทศใส่เนี่ยก็คือว่าอยากให้มันมีสีสันแน่ขึ้นมาจักหน่อยนะ ให้มันงามขึ้นมาจักหน่อย ทีนี้มันเป็นสูตรที่ว่ามันบ่ได้เป็นกฎเกณฑ์เนาะ มันเป็นสูตรบ่ได้ตายตัวบ่าวหวานต้องชิมก่อนถ้าเกิดว่า มันบ่นัวหรือว่ามันบ่เปรี้ยวบ่ได้ดังใจเฮาก็ปรุงอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ปกติแล้วถ้าเป็นสูตรตายตัวของร้านอาหารน่ะ เพราะว่า อาหารแต่ละจานที่ออกมา มันก็ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์เขาแต่นี่เฮาเฮ็ดกินเองครับพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเองก็คือว่าเดี๋ยวบ่าวจะชิมเบิ่งก่อน พอดีพี่น้อง ไม่ได้ตัวพี่น้องพอดีดี ก็ตามไปเลยเขาจะโรยหนาหรือว่าเขาจะเข้ากันไปเลยก็ได้สลัดแหน่พี่น้อง หอมพี่น้องเลย บางพี่น้องหน้าตา แบบ รอคือคนเฮ็ดนี่แหละ ก็หลังจากนั้นเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้จัดจานสวยๆนะครับดอกไม้บ่มีครับเพราะว่าแบบ ไปตาม ไปตลาดสาย เอาใส่กระจานไปเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บๆสูตรนี้นะพี่น้องจำเบิ่งเด้อบ่หวานก็สิอาจจะลงคลิปแล้วก็อาจจะ บ่ได้เขียนรายละเอียดลงให้หรอก ขี้คร้านพี่น้อง อยากรู้ว่ามันแซ่บส่ำใดให้จำเอาในคลิปเนาะพี่น้อง จำเอาในคลิปก็มีกระถินพี่น้อง มีกระถินมีชะอมเนาะ มีกระถินมีชะอมแล้วก็ ผักแคบเฮาก็มี ถั่วมีหยังมีหลายอย่างพี่น้องที่คร้านเอาขึ้นมา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันตอนชิมอีกเทื่อนึงนะครับ ครับ พบกับบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บอีก เทื่อนึงนะครับเป็นทางการนะครับก็ วันนี้ก็ เมนูที่นำเสนอก็คือว่าพล่ากุ้งนะครับเนาะพี่น้องก็ที่เฮ็ด YouTube หรือว่าพี่น้องทั่วๆไปที่อยาก เฮ็ดกินเป็นกับแกล้มนะครับสูตรนี้นะครับโอเคเลยครับ แบบ จัดจ้านนะพี่น้องก็ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะก็เดี๋ยวก็มาชิมเนาะพี่น้อง กุ้ง บางทีก็จะกินแต่กุ้งแช่น้ำปลานะครับ เนี่ยพี่น้อง ถิ่มมาโดนแล้วครับตัวนี้ถิ่มมาแบบ30 ปีพี่น้องอี ว่าง่ายว่า ลูกค้าเขาร้าน สั่ง ทีละ2 จาน 3 จานนะครับ สูตรเนี่ย เมื่อวานก็ได้กระถินมากพี่น้อง ตอนละ10 บาท หัวมันหน่อยพี่น้อง เอามาทอด คลุกเคล้ากับกระเทียมพริกไทยพี่น้อง หัวมันเดี๋ยวจะชิมตอนท้ายเนาะ สะระแหน่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ปลูกเอง ไปซื้อบางเทียกะ เฉา <laughs> บางเทียมันก็เฉาเฮากับปลากาวเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง แคลเซียมมันก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันใหญ่โพดตัวนี้มันกิโลละ200เกือบ300นะพี่น้อง แคลเซียมมันเลยหนาเกินเคี้ยวไม่ได้ แค่เครื่องมันก็อร่อยแล้วพี่น้องเอ้ยตะไคร้ใหญ่ขาด ตะไคร้ซอยบางๆพี่น้อง รับมีดไหนคมๆรับมีดไหนคมๆแล้วตั้งองศามีดให้ได้ กระเทียมแก้วครับพี่น้อง เด็กพี่น้อง จะขอ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ เอาคนเดียวยังขยันพี่น้อง เอามาเทียบกับกุ้งแช่น้ำปลาเนาะ เขาได้รสชาติของสมุนไพรหลายกว่าพี่น้อง แต่รสชาติสมุนไพรหลายกว่ากุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็จิตไม่ต้องจะอม แถวดีๆก็แต่ก่อนนะพี่น้องเลย อย่ามอดกรอบละ แต่พอดีพี่น้องนะ จะอมเนาะ ปีนี้ไม่ได้กินสตอของเขาพี่น้องเลย มันเบิดหนามันละบุสตอ พี่น้อง เลิกแล้วเนาะ ไปเฮ็ดเฝ้าแล้ว พากุ้งแซ่บมันก็แซ่บมันตะไคร่นะพี่น้อง โจมกระถินเขากัน มันหนอ แต่ถ้าเขากินหอยนางรมเลยพี่น้อง มันอยู่ในหมู่เดียวกัน หมูซีฟู้ดเดียวกันเลย พี่น้องนะ พี่น้อง เฮ้ยไม่กินหัวกุ้งเบิ่งพี่น้อง หัวกุ้งเรากินกับข้าวพี่น้อง หรือว่าในข้าวเบิด เอาข้าวมาใหม่พี่น้อง นะพี่น้องไม่ได้ใส่ไม้ กรอบ เวลาผมไปเท่าไหร่ผม ให้กินแห้งแสบเลยเนาะ หัวผม เดี๋ยวขอเช็คเวลากันเนาะพี่น้องเนาะ ใช่แล้วเนี่ย8 นาทีคลิปเก่าจักนาทีป่ะเนี่ยคลิปเก่า ใส่มันยาวๆเลยพี่น้อง คนหักกันแพงกันกัน มันก็เป็นห่วงแล้ว วันนี้คลิปดีๆมีสาระนะครับ แค่เบิ่งตอนย่ำเนี่ยก็ได้ความรู้ไปหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวบ่าวหวานจะเอาเป็นคลิป ไอ้พล่ากุ้งสดไอ้พล่ากุ้งสุกนะพี่น้อง เราจะมีบางคนมันจะบ่กินกุ้งดิบนะ พล่ากุ้งสดเนี่ยสุดยอดพี่น้องไอ้พล่ากุ้งดิบไอ้กุ้งสุก หรือว่าคันผู้ใดใจฮ้อนก็กินก่อนก็ได้หรือว่า เอาเพิ่มน้ำพริกเผาไปเนาะ เพิ่มน้ำพริกเผาไปเลย เพิ่มตัวเดียว เนื้อแซ่บเนื้อแซ่บไม่อยากปลาพี่น้องแซ่บหลาย มันสิหลายแล้วเนาะ <coughs> เมื่อวานก็แต่อำลาพาจากไปแล้วเนาะ ก็ หรือเก่า ได้สาระหน่อยๆอ่อนว่านแฟนเพลงมาเป็นนะครับเนาะ ครับ เราจะเสียใจพี่น้องครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาครับอยากเจอยังกับ คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็บ่าวหวานก็ไปทยอย เข้าไปหาเข้าไปส่องมันครับเพื่อนตั้งแต่เริ่มเฮ็ดแรกๆก็มีอยู่ไกลอยู่ เพิ่นก็ประสบความสำเร็จมา เยอะหลายหลายแล้วนะครับ บ่าวหวานก็ขอข้ามไป สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหวานก็ได้สาระนิดนึงตอนต้นคลิปตอนปลายคลิปบ่มีสาระเนาะครับเนาะก็ จังได๋ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะถ้าเกิดว่า คลิปดีมีสาระก็กด ติดตาม กดไลค์ให้คอมเมนต์มาให้นะครับกดแชร์ให้ก็สิมีอะไรกดนะครับ ครับบ๊ายบายครับผม